นี่ครับเอาดิ นี่เนี่ยเรียบร้อย <laughs> อย่านะน้องชั้นเชิงมันต่างกันว่ะแต่ระดับพี่เนี่ย เอามาเนี่ยตรึงนะบอกให้ โย่ซาบดีวิรุ่นเมกาดีวิรุ่นดูไปดีวิรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะฮะมีเล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC ด้วยคนดูเด้อมาว่าวันนี้เราจะมาโชว์ตึงโชว์ก๊อตสักหน่อยละกันน้องๆวู้ฮู้มาเว้ย อันไหนดีวันนี้เราจะมาไต่ rank ดีไหมคนดูโอ้ย rank แม่งก็นัวเกินมาคนดูผมว่านะ ผมส่วนใหญ่ผมจะไต่อยู่แค่ตรงนี้ก็พอแล้วแหละนะครับทุกเดือน <laughs> ไม่อยากไปไกลกว่านั้นนะมันจะเล่นยากนะครับไป let's go เล่นปกติพอ เอ very good boy มาเว้ยมาเว้ยวู้ฮู้ หักอกตัวเองก่อนดีมาเฮ มาว่ะ เอาดิเอาดิโตกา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 โตกว่า Let's go มา เดี๋ยวนี่อุ้ย กระตุกอะไรวะ เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยสับอุ้ยเฮ้ยทำไมสับส่วนไม่ทันมันมะงงเลยนะบรากะอู้อู้โอ้โหแรงจัด แรงจัดประหยัดจริงคนดู เฮ้ย เวอร์ เวอร์ โอ้โหกูไม่ได้เล่น <laughs> มันปรับใหม่เหรอวะหนวดขาวมันเล่นโหดจังเลยวะ patch ใหม่เนี่ย นี่เลยครับสวยติดก่อน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
เลยบอกเลย บุ้งวิ อื้อ อื้อสวยครับ อะไรล่ะ สวยนี่เนี่ยดอกพฤกษา เฮ้ยมันตีไกลจังเลยวะ อุ้ย ว่าแต่เฮกว่าแต่เฮก อื้อ สวยอื้อ นั่นแหละ ดอกพฤกษา โดนนี่แน่ สวยนี่ดิเอาดิ โบ เฮ้ย อะไรอ่ะ มึงเกินไปแล้วนะนี่นะ นี่ โอ้แม่งยังมีรอบสามอีก นี่เนี่ยครับสวย ตายไปซะไอ้แกหนวดขาว เออ บง ตาย <laughs> ยังกว่าจะตายได้ปะโถเอ้ย ทึกเหลือเกิน โว้ไปดิ มาดิมาดิ สวยลูกเกดแดด อาชิงานิกาไซ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตึงเกินลูกพี่ เอาดิสวย เอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ นี่ แฟง ไม่โดนนี่ไงวะเมื่อกี้นี่กูงงคนดู โอ้โห โอ้โหแตก มันทรมานจริงๆเลยเว้ยเล่นแล้วเจอไอ้พวกนี้โหดโพดไอ้พวกสมูฟนี่ผมยังเบื่อเลยนะ มา เอาตัวไหนลงดีคนดูแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนตัวก่อน จริงๆอยากเอาตัวอื่นมาแบบล่อแร่ล่อแร่สักหน่อยนะ อันนี้ก็โหดอยู่นะคาตาคุริเราเนี่ย หักอกตัวเองก่อนดีไหม เธอไปแต่เวลาทั้งหัวใจ ผมเอาถีบดีกว่านะคนดูนี่ถีบ บัว ไปลุย Go go let's move out มาเว้ยมาเว้ย นี่เลยครับสวย โชเคนนี่ดิเอาดิ โอ้ย ทีบ สวย ทีมไซโคดาติ โดนกูบอกเลย แต่งร่างก่อนเลยฟง ฟง สวยครับโอ้ย เวอร์จัด อะไรโหลตองตอง ตองตองไซโคดาติ ตองตองนี่ดิโคตึง มาว่ะมาว่ะ อุ้ยอ่ะ โอ้โหตายโอ้โหตาย <laughs> อะไรวะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ นี่ดิมึงจะหนีไปไหนนะ แตก แตกดิครับ <laughs> จบเกมอย่างไวมันดูบอกเลย วับ นี่สวยครับอุ้ย เอาดิ มึงว่ามึงมีคนเดียวหรือไง นี่ เฮ้ย ระบบจุกนี่มาไอ้นี่ โอ้โหโหโห หีบลอยบนฟ้า คืนสีดาวเต็มฟ้าปั๊บ เอ้ย
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
นี่เนี่ยครับสวย บง เฮ้ย มาดิ โดน โบะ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  โบะโบะไปไป <laughs> เอาดิเอาดิ มาดิ ปั๊บ นี่ดิเรียบร้อยไป อย่ามาหลิงกับพี่อย่ามาหลิงกับพี่ ปั๊บ อะไรโหล ไป ปั๊บ ไป เอาดิ เป้ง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  เป้งเป้งเป้งปั๊บอุ้ยกะจะกดอันนี้ซะหน่อย ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิค ผิดพลาดนิดหน่อยผิดพลาดนิดหน่อย แกวงเอาดิ อุ้ย นี่เลยครับสวย โว้ เอาเรื่องจัดว่ะ คอมโบอย่างดีหนุ่มนี่บอกเลยคนดู เอาดิ สวย สับสับโดน เอาดิเอาดิ นี่ครับเอาดิ นี่เนี่ยเรียบร้อย <laughs> อย่านะน้องชั้นเชิงมันต่างกันว่ะแต่ระดับพี่เนี่ย เอามาเนี่ยตรึงนะบอกให้ นี่มันก็จะไล่พี่ให้ทันนะคนดูสกอร์เมื่อกี้เนี่ย แต่เรานำมันอยู่เราอยู่กันคนละชั้นนะน้องโทษทีว่ะ ปั๊บมา ต้องเอาตัวเล่นยากๆไว้ลงหลังนะครับ เย้ หักอกตัวเองก่อนดีมาฮี โว้ เล่นยากเลยนะบอกเลย สวย เอาดิเอาดิ เอาดิ เยอะ สับอุ้ย นี่เนี่ยเตะครับ สวย จวกจวกจวกอู้ โอ้ยนี่เนี่ยเอาไปกิน ว้าวหลบได้ไงวะ หลบได้ไงอ่ะ หลบได้ไงอ่ะนี่แน่ จอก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  นี่แน่ล่วง อย่าพอดีพี่มีชั้นเชิงกว่านะน้อง สวยโดน เก็บก่อนเลยคนดู จับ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  ชัวชัวชัว โอ้ อ้าวโดนเฉย เพื่ออะไรอะพี่ สับสับ นี่เลยเอาไปกิน สวยครับบอกเลย นี่นี่ นี่ ล่วง จบเร็วจบไวจบที่แท้ทรู แหวง เรียบร้อยบอกเลยยาวๆ นี่เนี่ยครับ อย่านะหนู สวย หยอจ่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 อ แบม damage โคตรตรึงคนดู นี่แน่ นี่เรียบร้อยเฮ้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าสวัสดี
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย